Hey Google, turn off the lights.
Sure, turning off 8 lights.
Yeah. What's up, everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave House of Toys. Yeah. และนี่ก็คือ episode DarkSaber จากซีรีส์ Mandalorian อยู่ข้างหน้านี้แล้วครับ Yes. Woo! This is the way. ฮ่าฮ่าในที่สุดก็เดินทางมาถึงนะครับ Pre-order ไปตั้งแต่ตอนซีรีส์ Mandalorian ซีซั่น2 นะ จบไปก็ประมาณครึ่งปีนะ 6-7 เดือนแล้วใช่ไหมเออ บน Disney Plus มีใครดูบ้างแล้วครับ มี 2 ซีซั่นแล้วนะ แล้วก็จะมีซีซั่นที่ 3 ด้วยนะครับ ยังไม่จบกับเรื่องราวของ Mandalorian นะ ผมก็เคยรีวิวไปแล้วก็คือหมวก Mandalorian ใบนี้จาก EFX ใครสนใจย้อนกลับไปดูได้ แล้วก็ babyyoda นะที่หลายๆ คนรู้จักกันแต่จริงๆ แล้วคือ thechild ชื่อว่า grogu นะครับ อันนี้ก็คือของค่าย Sideshow มีรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะ อยู่ใน playlist นี้เลย tencave ใครสนใจย้อนกลับไปดูได้เลย แล้วนี่ก็คือชิ้นที่ 3 จากซีรีส์ Mandalorian กับ DarkSaber นะครับ DarkSaber มีด้วยเหรอ หลายๆ คนคงเคยได้ยินแต่ lightsaber นะ แต่มันมี DarkSaber โผล่ออกมาแล้ว มันมีอยู่ใน Star Wars นะครับ เดี๋ยวที่มาที่ไปผมจะพูดคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะ เดี๋ยวเราแกะกล่องกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า DarkSaber มันคืออะไรนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาช่อง DJ Ten Smith นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นการรีวิวของเล่นของสะสมของผมนะครับซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Star Wars นะ Marvel DC แล้วก็ของเล่นแปลกๆนะเพียบเลย ใครชอบเรื่องของเล่นแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ ติ้งติ้งติ้งเจ้า Dark Saber อันนี้ก็คือของค่าย Hasbro นะ หลายๆคนก็ทราบว่าผมสะสม Lightsaber เนี่ยก็คือของ Hasbro หมดเลยนะครับ รุ่น Black Series และอันนี้ก็เป็นเล่มล่าสุดที่เขาปล่อยออกมานะ แล้วคิดว่าน่าจะเป็นเล่มสุดท้ายของผมและ หวังว่านะน่าจะนะครับ เพราะว่าไม่มีที่ให้โชว์และเตรียมที่ไว้แค่นี้เลยนะ นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของ Star Wars Collection ที่ tencave นอกจากซะว่ามันจะมีอะไรเจ๋งๆออกมาอีก ฮ่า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 เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องกันก่อน กล่องเนี่ย เปลี่ยนรูปโฉมใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับ DarkSaber ไม่ได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดานะ หลังๆ พวกดาบพวกรุ่นใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยกล่องเริ่มมีเล่นนะครับเล่นมุมตัดเล่นมุมป้านหักมุม 45 อะไรอย่างนี้ละนะก็เก๋ดีดีไซน์ดีนะครับ แต่ เก็บยากเนี่ยกล่องผมเต็มตู้เลย เดี๋ยวผมจะทำ EP รวมดาบ lightsaber ทั้งหมด แล้วเดี๋ยวจะเอากล่องมาให้ดูว่ามันเยอะแล้วมันเกะกะขนาดไหน นี่กำลังคิดอยู่ว่าจะทิ้งดีไม่ดีเนี่ย <laughs> แต่สวยไหมนะมันสวยนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดมีรูปมาแล้วก็เนี่ยมีรูป Mandalorian Series นะ แล้วก็ด้านหลังมีการ อธิบายรายละเอียดว่าดาบมันทำอะไรได้บ้างนะ มีขาตั้งมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็พิเศษก็คือใบดาบเนี่ยถอดแยกออกจากด้ามดาบได้นะสำหรับ DarkSaber เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูกันเลยละกันนะครับ ตอนนี้ DarkSaber นะครับที่ออกมาหลักๆเลยมีออกมาก่อนค่ายแรกนะ เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วที่ปล่อยออกมาก็คือของ Disney ที่ Star Wars Galaxy Edge California นะครับ ออกมาแล้วแต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเหมือนกับ Hasbro นะ แตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะเอารูปเปรียบเทียบให้ดูนะ นี่คือของ Disney นะครับ แกะออกมาแล้วแม่รัดมาอย่างดีเปิดมาเจอ ก็มีลังอย่างนี้ เปลี่ยนใหม่และปกติจะเป็นโฟมนะ นี่เลยแล้วก็มัดมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องตัดพวก cable tie ออกนะครับ นี่เป็นชิ้นส่วนหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แยกออกมานะ ก่อนจะทิ้งกล่องไป มีเรื่องหนึ่งที่ผมสังเกตก็คือปกติแล้ว lightsaber ของ Hasbro รุ่น Black Series เนี่ย มันจะมี number run นะ เหมือน Yoda 01 Darth Vader 02 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ DarkSaber เล่มนี้ไม่มี number run แล้วนะครับ จะเริ่มซีรีส์ใหม่อีกแล้วเหรอ หรือว่ายังไง <laughs> หรือ run number ไม่ถูกแล้วจ้ะ Hasbro เฮ้ย มาครับค่อยๆตัดกันออกไป มันก็น่าจะมีอยู่ประมาณ 3-4 ชิ้นเท่านั้นแหละครับ ไม่เยอะหรอก นี่ก็คือขาตั้งรุ่นใหม่ ตอนนั้นผมได้มาอันหนึ่งแล้วแบบนี้น่าจะเป็นของตอน Darth Revan นะครับ ก็สวยดีนะ ถ้าใคร display แบบแนวตั้ง แต่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้เพราะว่าผมเอามาแขวนแบบนี้อย่างที่เห็น นะก็ ลองดูครับ Star Wars Force FX Elite นะครับ อ๋อ ไม่ต้องตัดเขามัดไว้เฉยๆ ง่ายๆ โอเคปุ๊บ ชิ้นส่วนแรกออกมาแล้ว นี่ก็คือ blade นะครับ หรือว่าใบดาบ วัสดุก็เป็นพลาสติกแหละนะครับ แล้วเขาก็จะต้องซ่อนพวกไฟ LED ไว้ข้างในนะ ที่เห็นเลยตรงนี้มันเป็นสีดำปึ๊ดเลยนะ โว้ด้ามดาบหนักครับ น่าจะเป็นเหล็ก ใช่เลย ว้าว น้ำหนักดีมาก เพราะว่าผมได้ข่าวว่าของดิสนีย์เนี่ยเป็นพลาสติกนะ Hasbro จัดเป็นเหล็กมาเลย ว้าว วางด้ามไว้ก่อน ฮู้ แล้วก็คู่มือ แล้วก็อะไรเนี่ย สายชาร์จเหรอ แล้วก็มีหกเหลี่ยมมาให้อีกหนึ่งอันนะครับ ไม่ต้องใส่ถ่านจริงเปล่า จริงหรือเปล่า Hasbro ไม่ต้องใส่ถ่านเหรอ เป็นไปได้ไง Amazing แล้วไหนรูที่เสียบสายชาร์จ อ๋อ ไม่ต้องใส่ถ่านแต่แอบ เอาเรื่องยากเหมือนกันคือจะต้องเอาหกเหลี่ยมที่เขาให้มาอันนี้นะครับ ขัน อย่าทำหายนะ ใครไม่มีหกเหลี่ยมสำรองนี่เก็บไว้ดีๆนะครับ โอเค แล้วเขาก็บอกว่าบิด ไม่ต้องบิดดึงเลยล่ะ ดึงมันออกมาเลย โอ้โห นี่คือแบตเตอรี่ เหรอเนี่ย มันจะต้องมีอะไรมากกว่านี้สิทำไมมันทำมาซะสวยเลย ดูสิ แล้วก็มีลวดลายเป็น Star Wars มาด้วยนะครับ นี่ไง แล้วก็มีช่องเสียบ Micro USB แล้วก็น่าจะเสียบชาร์จได้เลย ใช่ครับ ว้าว ในที่สุด Hasbro ก็ทำแบบ rechargeable นะ ไม่ต้องใส่ถ่านแล้วสุดยอดขอบคุณ Hasbro <laughs> คราวนี้มีชิ้นส่วนอีกหนึ่งชิ้น ที่มันแยกออกมา อ๋อ โอเค เป็นอะแดปเตอร์เอาไว้วางดาบนะครับ เราก็แค่เสียบมันลงไป มันก็จะมีชิ้นบนอันนี้ ถอดเข้าถอดออกได้ นี่คือตัว stand นะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเวลาเราวางดาบโชว์มันก็จะได้พอดีเลยนะครับ อย่างนี้ นี่ก็คือการใช้ stand นะ display แบบแนวตั้ง ปกติพวก lightsaber เนี่ย แล้วก็ DarkSaber ก็จะโชว์แต่ด้ามนะ ไม่ได้โชว์ใบดาบ เขาก็จะถอดออกเก็บ พวกของ Disney หรือว่า Master Replica อะไรอย่างเงี้ย แต่ของ Hasbro เนี่ย ไม่ใช่ทุกรุ่นที่สามารถถอดใบด้ามดาบได้ รุ่นเก่าๆถอดไม่ได้เลยนะครับ มีแต่รุ่นใหม่ๆที่ถอดได้เท่านั้น เอาละครับ ผมก็ใส่แบตเตอรี่ขันหกเหลี่ยมสกรูกลับเข้าไปแน่นเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ แม่ชอบจริงๆเลยไม่ต้องซื้อถ่านเพราะผมเปลืองค่าถ่านมากกับของเล่นนะ ยิ่งโดยเฉพาะ Hasbro ดาบ lightsaber เนี่ยนะ Panasonic นะสนใจสปอนเซอร์ได้นะครับ ผมโชว์รีวิวด้วย Panasonic บ่อยมากๆเลยนะ น้องๆเขายังนึกว่าผมสปอนเซอร์ by Panasonic แล้วเลย เอาล่ะ หลังจาก unboxing มาแล้วได้สัมผัสมันแล้วนะครับ ก่อนที่จะประกอบเข้าไปเนี่ย แค่เรื่องฐานหนึ่งก็ impress แล้วนะ ประทับใจแล้ว 2 ตัวด้ามดาบที่เป็นเหล็กแล้วก็น้ำหนักอันนี้คือเจ๋งมากนะครับ feel ดีมากนะ โอ้โห นี่แค่ด้ามเฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีใส่นะ มันจะยุ่งยากมันจะง่ายยังไงอะไร ใส่ยังไงก่อน เอ๊ะทำไมมันไม่มีรู ต้องถอดอันนี้ออกหนึ่งชิ้นด้วยเหรอ แยกออกจากกันไม่ได้ มีชิปอยู่อ๋อต้องขันหกเหลี่ยมอีกหนึ่งอัน ต้องเอาอันนี้ออกมาด้วยเหรอจ๊ะฮะสงสัยจะใช่ครับ เพราะเป็นหกเหลี่ยมตัวเดียวกัน แต่ตอนนี้ลองก่อนผมเปิดกด power มันมีไฟขึ้นมาตรงนี้นะครับ ที่เป็น 4 เส้น 2 ด้านเลย แต่ยังไม่มีซาวไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นนะ มีแค่นี้เอง ดึงออกมาแล้ว 1 ชิ้น อันนี้มันก็ทำเป็นเหมือนตัวอะแดปเตอร์เอาไว้ปิด display เวลาเฉพาะที่โชว์แค่ด้ามดาบนะครับ และตัวนี้ก็เป็นเหมือน bracket นะ เป็นเหล็ก เห็นไหมได้ยินเสียงเลยเนี่ย เป็นเหล็ก โอ้โห แล้วก็ครอบมาข้างในก็จะมีไฟ LED อย่างนี้ เดี๋ยวผมขอลองดูซิว่า เราคือเสียบไปมันจะมีเหมือนตัวสีทองทองที่เป็นตัวสลักเสียบนะครับ มันต้องตรงกันด้านนี้ถึงจะถูก เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดตัว bracket ไม่เอาออกก็เสียบไม่ลง ก็คือต้องเอาสไลด์ตัวนี้ออกก่อนด้วย แล้วถึงจะเสียบตัวนี้ลงไปได้นะจะคลิกคลิกยังไงไหม โอเค ก็คือแน่นระดับหนึ่งแล้ว แล้วเราก็ต้องเสียบกลับมาอย่างนี้แทน ไฟติดขึ้นมาแล้วนะครับ มีเสียงแล้วนะครับ คราวนี้ผมขอขันตรงนี้กลับให้แน่นก่อนนะ มันจะได้ไม่หลุดออกมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลองเหวี่ยงฟันกันเต็มที่ เอาละครับ แน่นแล้ว โอ้โห DarkSaber ดาบสีดำน้ำหนักดีคือหนักกว่าพวก lightsaber พวกนี้เลยตัวด้ามเนี่ยผมบอกได้เลย เพราะว่าผมเล่นบ่อยแล้วพอจับปุ๊บ อารมณ์คราวนี้มันเป็นเหมือนดาบแบบทหารดาบแบบนักรบ warrior แบบเท่อะเท่มาก เพราะว่าคนที่ออกแบบก็คือเผ่าพันธุ์ mandalorian ที่ชื่อว่าทาวิสลานะครับ หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้ มันมีเรื่องในการ์ตูนใน comic ออกมาแล้วทาวิสลาก็คือคนที่คิดค้นแล้วก็สร้าง Dark Saber ขึ้นมานะ แล้วเขาก็เป็นผู้นำเผ่าพันธุ์ mandalorian แต่เขาตายไปหรือยังไงไม่รู้ไม่แน่ใจอันนี้เดี๋ยวต้องลองไปดูเองนะ แล้วก็ใน Mandalorian Series เนี่ยเขาเอาออกมานะ แล้วสุดท้ายจบซีซั่น2 ใครยังไม่ได้ดูก็ Spoiler Alert นะครับ <laughs> แมนโดของเราก็ได้ครอบครองนะครับ ดาบนี้ไม่สามารถให้ส่งต่อกันแล้วไปครอบครองได้นะ ต้องมีการต่อสู้แย่งชิงแล้วชนะถึงจะมีสิทธิ์ครอบครองดาบนะครับ Darksaber เนี่ยเขาบอกว่ามีพลังมากกว่า lightsaber นะ มันไม่ได้เป็นไฟสีๆปล่อยพลังแสงออกมาเหมือน lightsaber พวกนี้นะครับ Darksaber มันดูดพลัง มันสามารถดูดพลังของ lightsaber ได้ จากที่ผมไปศึกษามาคร่าวๆ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวนะว่ามันที่มาที่ไปพลังของมันเป็นยังไงลอง search หาข้อมูลดูเลยมีเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับ Darksaber มาคราวนี้เรามาดู Darksaber ของเรากัน หลักๆแล้วจะมีสวิตช์อยู่ 2 ปุ่ม ปุ่มเป็นยาวๆ ตรงนี้สีดำคือ power หลักเลยเปิดปิด แล้วก็จะมีปุ่มสีเงินเล็กๆ อันนี้อยู่ข้างบนอีก 1 ปุ่มนะครับ ตอนนี้ไฟตรงนี้ติดตลอดเวลาเลยผมมีความรู้สึกว่าอย่างนั้น พอเรากด power ปุ๊บมีใบดาบแล้วไฟที่ด้ามดาบเนี่ยเหมือนตรงสันดาบแล้วก็เนี่ยตรงคมดาบเนี่ยมีไฟขึ้นมาเป็น LED เลยสีขาว ฟันกระแทกมีเสียงเอฟเฟกต์เหมือน lightsaber นะครับเหวี่ยง มีเสียงเหมือนกันนะ แต่ที่ผมไม่ชอบตอนนี้ที่ผมรู้สึกเลยเพราะฟันไปแล้วเนี่ย ตัว ใบดาบเนี่ยที่มันแบนๆเนี่ยมันไม่ได้กลมเหมือนแข็งเหมือน lightsaber ปกติ lightsaber ฟันไปมันจะดูไม่ค่อยเหวี่ยงแต่อันเนี้ยเห็นเลยว่ามันนองอยนองนอยนอยเนี่ยนองนอยอันเนี้ยผมก็ขันแน่นแล้วนะแต่ด้วยตัวที่มันยาวแล้วมันบางอย่างเงี้ยด้วยรูปทรงมันนะครับมันเลยดูอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นกันชัดๆเลยอันนี้แอบไม่ชอบอยู่นะครับเพราะว่า เหมือนอารมณ์ดาบมันจะต้องฟันนะ ลงไปตรงๆเงี้ยแต่ถ้าเราเหวี่ยงซ้ายขวาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้เลยคือประมาณว่าถ้าเกิดเหมือนวิธีฟันดาบจริงๆมันก็คงไม่มีใครฟันแบบนี้หรอกแต่มันก็แอบ ดูงองแงงนิดนึงนะตรงนี้อ่ะคราวนี้มาดูลูกเล่นเอฟเฟกต์ต่อเสียงก็ sound ใช้ได้ ไม่ได้ดังมากนะครับ เป็นจังหวะแล้วแต่ sound นะครับแต่ก็ไม่ได้ดังมากนะครับไม่เหมือน lightsaber บางรุ่นที่เสียงดังนะครับ คราวนี้ลองกดปุ่มดูหนึ่งครั้ง จะเห็นมีไฟแดงๆวิ่ง สองข้าง นะครับเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ ไฟมันจะวิ่งอยู่แค่ตรงกลางแค่นี้เองสีแดงมันไม่ได้วิ่งทั้งเส้นเลยนะ คราวนี้ถ้ากดค้าง ตรงปลายดาบมันก็จะมีไฟวิ่งอย่างนี้แหละ คล้ายๆของ Darth Raven เลยนะเป็นแดงๆส้มๆเหลืองๆ Hey Google turn off the lights
Sure, turning off 8 lights.
นี่เลยไฟมันก็สว่างระดับหนึ่งนะครับมันก็คงจะสู้กับพวก lightsaber นะที่เป็นหลอดเหมือน LED tube นีออนทั้งแท่งเลยไม่ได้หรอกนะครับ เดี๋ยวลองเทียบให้ดูเลยอันนี้ของลุคสีเขียวอันนี้ของเรสีฟ้า นี่ก็เป็นสีขาวมาเป็นอารมณ์ LED เหมือนไฟรุ่นใหม่ละ นะครับแบบนี้เลย นี่ โอเค Hey Google turn the lights on
Okay, turning 8 lights on.
โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีข้อเดียวที่ไม่ชอบก็คือเรื่องที่มันแววแววตรงนี้นี่เองนะเดี๋ยวผมก็จะไปหาวิธีแขวนให้มันได้แบบนี้แหละดูว่ามันจะเป็นยังไงความยาวของมันเนี่ยถ้าเทียบกับ lightsaber ทั่วไป lightsaber มันจะอยู่ประมาณ1เมตรนะครับนิดๆอันนี้ก็สั้นกว่า lightsaber ปกติประมาณ ไม่ถึง10เซนนะประมาณ5เซนนะครับ ก็สวยเลย ถ้าใครเป็นแฟนนะ Star Wars แล้วก็สะสม lightsaber ก็ควรจะต้องมี DarkSaber ไว้ใน collection แล้วก็ถ้าใครชอบซีรีส์ Mandalorian มาก ๆ เหมือนผมเนี่ย ต้องไม่พลาดแน่นอน แต่ของมันเพิ่งออกมานะครับ นี่ก็เพิ่งมาถึงที่ประเทศไทยเลย แล้วเขาก็เพิ่งส่งมาให้ผม และผมก็เพิ่งแกะรีวิวเลยเนี่ยวันนี้นะครับ ราคานั้นก็ผมจ่าย pre-order ไปนะ ตอนนี้เปิดขายกันเท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าเขามีของเข้ามาเผื่อสำหรับคนที่อยากได้อยู่แล้วก็ลองดูนะครับ ร้านตัวแทนจำหน่าย Hasbro ประเทศไทยนะทั่วประเทศ สุดท้ายครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้ว EP ต่อไปจะมีอะไรมาให้ดูกันอีกที่ tencave รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ DJ Ten Smith Channel ไปละ May the force be with you.